สวัสดีครับ ผมชาติ เจริญทรัพย์นะครับ ยังอยู่ที่รถขุด JCB กำลังเคลียริ่งต้นไม้ครับ ข้างทาง JCB JS205 SC ทีมงานศรีประโคนชัยจัดให้ครับ โอ้ ต้นอะไรนั่นน่ะ หรือว่าต้นมะค่อพี่น้อง ต้นตะค่อบ่ หน้าฝนก็จะเคลียริ่งง่ายอยู่ ตัวนี้ยังสดนะครับ ยังสดอยู่ ได้ประมาณ 4 เดือน แต่ก็คุ้มครับ เอามาทำงาน อ่ะ โอ้ ลูกพี่เขาแทงดู วิธีเดินรถก็ต้องแทงดูแล้วครับ โอ้ ลงได้ ลงได้ สวดทรงองค์เอวก็ JCB จะแต่งสติกเกอร์เยอะครับ จะเห็นได้ว่ามีธงชาติอังกฤษอยู่ด้วย ตรงเก๋งก็ JCB บูมอาร์มก็ JCB บั้นท้ายก็ JCB ครับ ใบแท็กก็ทั่วไปครับ ปกติ โครงสร้างเหมือนทุกค่าย สวดทรงองค์เอวก็เหมือนทุกค่ายครับ แต่ว่าสี ค่าสีไม่เหมือนกัน เมื่อกี้ใหญ่ไหมครับ โอ้ พุ่มแม็กซิมัมก็ 1 คิวแล้วครับ อ่ะ พูดดังนะครับ โอ้ โอ้ย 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 โอ้ มี โอ้ แกไม่สนใจ โอ้ พี่น้อง มีกระดกครับ ผมตกใจเลย แต่คนขับยังนิ่งครับ <laughs> โอ้ <laughs> ปาติโท ผมน่ะกลัวแทน <laughs> เพราะว่ามันท่าเอียงครับ โอ้ย กลัวรถขุดจะคว่ำนะครับ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรครับ คนขับเขารู้ดี บวกด้วยประสบการณ์ก็น่าจะโอเคครับ ดูท่าเอียง ค่อนข้างจะเอียงนะพี่น้อง ถ้ายืนอย่างนี้ ไป เมื่อกี้ก็หวาดเสียวแทนครับ ก็จะมีพนักงานช่วยดูแลวางกรวยโบกรถ 4-5 คนครับช่วยกัน อ้าว โอ้ใครมาทำ ตังเหรียญหล่นครับอยู่ตรงนี้ ใช้เครื่องคอมมินนะครับ6สูบเทอร์โบ Direct Injection 6 BT 5.9 ครับ มาตรงนี้ก็ชัดเจนครับ อุ้มมาวาง โอ้ต้นไม้ต้นนี้น่าจะเป็นไม้ประดับอย่างดีนะครับ <laughs> จะเห็นได้เห็นป้ายว่าเขตอำเภอประโคนชัยครับ ตรงนี้อยู่ติดกับบ้านกรวด กับประโคนชัยครับ ไปอยู่ข้างหน้าไม่ได้พี่น้องมันแคบ เดี๋ยว10 ล้อเอาไปกิน เดี๋ยวรถพ่วงเอาไปกินครับนะ โอ้คันนี้รอ หน้านี่เป็นจิกก้าเลยครับ พอยืนเยอะๆไม่เหมือนขา จะบวมนะพี่น้อง ถ้าเรายืนเยอะๆ เมื่อกี้คุยเรื่องถึงเครื่อง6สูบเนาะ เป็นเครื่องคอมมินไดเรก อ่ะแกลงไปแล้วครับ ฝีมือจัดจ้านครับ เคลียริ่งแป๊บเดียวครับได้เยอะ วันหนึ่งนี่ได้เป็น โอ้อย่าว่าเด้อเป็นกิโลกันเด้ หน้าฝน เอ๊ะ จริงๆ น่าจะเจออึ่งนะ อึ่งเผาเนี่ย โอ้ เอาไปต้มเนาะ ต้มใส่ใบมะขามเนี่ย นัวเลยพี่น้อง ตรงนี้เป็นคลองครับนะ เป็นคลองก็ ข้างๆ มีต้นไม้ โอ้ จริงต้นสูงนี่ ไม้ประดับอย่างดีเลย นี่ครับ เอาไปขายได้ เวลาเดินหน้าถอยหลังก็จะดังนะครับ วันก่อนนี้ดูข่าวเนาะ รถที่แถวชลบุรี รถขุดนี่แหละ เหยียบคนงานเสียชีวิตเลยครับ เพราะว่าไม่มีกล้องหลังเนาะ ถ้ามีไฟร้องอย่างนี้ครับนะ ร้องดังๆ เขาจะได้ยิน บางทีนอนหลับอยู่ข้างๆ นะครับ ก็ช่วยได้ ระบบเซฟตี้ พักเที่ยงพี่น้อง โอ้ ดูโชเฟอร์เด้อ บิ๊กเลย บิ๊กเลยโชเฟอร์ ลงมาแล้ว แกก็ห่อข้าวมากิน เดี๋ยวพักเที่ยงก็จะลุยต่อครับนะ พักเที่ยง 1 ชั่วโมง ได้เยอะอยู่ ก็วิดีโอชุดนี้จบด้วยเจ้า JCB JS 205 SC นะครับ 21 ตันกับ 300 กิโล ใบแท็ก 80 เซน โรลเลอร์ 7 ตัว แคเรีย 2 ตัวครับ บูมอาร์มเสริมแผ่นเหล็กแล้วก็ 3 แฉก บุ้งกี๋แม็กซิมัมอยู่ที่ 1 คิวครับนะ หมายถึงว่าตักหรือว่าอุ้มได้ถึง 1 คิว บูมอาร์มเสริมแผ่นเหล็กเชื่อมนอกเชื่อมในนะครับ กระบอกสีดำ ใช้เครื่องคัมมินส์ 6 สูบ Direct Injection ครับ 6BT 5.9 ปั๊มคาวาซากิ K3V ชุดแพโป๊ะ น่าจะเป็น KPM พี่น้อง อ่ะ สนใจก็ DKSH นะครับ 026397000 ครับ ลองไปดู อ่ะ ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ